กราบสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
รายการ 10 เรื่องรู้ยังนะครับ วันนี้เราจะมาฟัง 10 เรื่องรู้ยังอ่ะของเจ๊ดำสวัสดีเจ๊ดำครับ
สวัสดีพี่ตองจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ะ
เจ๊ดำแนะนำตัวคร่าวๆให้ฟังนิดหนึ่ง
ดีใจมากเลยอ่ะ
I am legend นะ
อ๋อก็สวัสดีแฟนๆ I'm Legend Thailand นะจ๊ะเจ๊ดำสุชัยหนุมานนะจ๊ะก็ทำช่องทำเพจทำ TikTok ทำหลายอย่างที
ทำทุกอย่างเล่ย
ไม่ค่อยเป็นประโยชน์
เฮ้ยที่ได้ตังค์เฮ้ย
<laughs> อันนี้ถูกอันนี้ถูก
มาคำถามแรกเลยครับคำถามแรกเลย
จ้าพี่ตอง
ตอนเด็กๆเนี่ยถ้าไม่ได้เตะบอลถ้าไม่ได้เล่นฟุตบอลเลย
จ้ะ
มีกีฬาอะไรที่ชอบเป็นพิเศษครับถ้าสมมติไม่มีฟุตบอลเลย
อ๋อถ้าถัดจากฟุตบอลใช่ไหมตอนเด็กๆเล่นก็จะมีบาสเกตบอลพี่ตอง
ชอบใช่ เล่นบาสเกตบอล
บาสเกตบอลเพราะว่ายุคที่เราเด็กๆอ่ะมันเป็นยุคของชิคาโกบูล
อ่าใช่ใช่ใช่
ไมเคิลจอร์แดนสกอตตี้พิพเพนเดนิสรอดแมนยุคนั้นอ่ะเราก็จะบ้าบาสอยู่พักหนึ่งแต่ว่าประเด็นคือเป็นโรคแบบนิ้วเปาะหรือไม่รู้
ใช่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  สนตลอดเลย
เนี่ย เนี่ยดูดินิ้วงอหมดอะคือแบบมันซ้นอ่ะก็เลยแบบขยับไปเริ่มมีวอลเลย์บอลเหมือนกันแม่งนิ้วซ้นอีกมีว่ายน้ำสนุกเกอร์คนนี้ที่จะชอบ
เออผมก็เป็น เออ ว่ายน้ำว่ายเยอะเนี่ยเลยรอยดำเลย
ว่ายเยอะว่ายเยอะแล้วโอ้โหว่ายกลางทะเลเอ๊ะก็จะมีสนุกเกอร์ที่
เฮ้ยสนุกเกอร์ไปไงสนุกเกอร์
พ่อเล่น
อ๋อ
ก็ตามพ่อไปโต๊ะก็เป็นเหมือนเด็กโต๊ะอ่ะก็ตั้งลูกมั่งอะไรมั่งแต่ก่อนหัวพ้นโต๊ะมาหน่อยนึงแต่ก็พอเริ่มโตก็เริ่มแทงก็สนุกดีก
สนุกสนุก็ผมชอบ
แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ฟุตบอล number one
number one
number one number one
เว้ยถ้าไม่มีฟุตบอลเราเป็นนักสนุกไปแล้วมั้งเนี่ย
ไม่แน่นะอาจจะมีเจ๊ดำสิทธิ์จอร์ดอะไรก็ได้นะคู่แข่งตองสิทธิ์ชอยนะตรงนี้นะ
เฮ้ยดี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 เพราะยุคเราก็อย่างนั้นนะผมก็โดดเรียนไปแทงสนุกประจำอยู่กับเพื่อนนะ
ใช่ไหม เด็กโต๊ะเขาจะเรียกเด็กโต๊ะสมัยก่อน
กินซื้ออะไรไปกินอยู่กับเพื่อนนะเลิกเรียน
แล้วแปลกนะพี่ตองโต๊ะสนุกเนี่ยกับข้าวแม่งอร่อย
ใช่
ทุกที่เลยไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ ใช่
กับข้าวแม่งอร่อยมากเลย
มันล่อเด็กเลยผมว่าแม่งก็ไปทุกวันป้าจำได้แล้วแดกอะไรเอามาเดี๋ยวทำให้ฝากท้องนะ
ไอพวกยำปลาดุกฟูหมูแดดเดียวนี่
ใช่
ของดีของดี
อร่อยอร่อย
พูดแล้วไปแทงสนุกกันเถอะ
เฮ้ยเอาอะไรเหรอ
เอาเหรอ
ถ้าหากแมนยูนะครับปลดเอริกเทนฮากเดี๋ยวนี้เลยคิดว่าอยากได้ใครมาคุมทีมเอาไม่ต้องที่เป็นผู้จัดการปัจจุบันก็ได้
เอาแบบฟุ้งๆได้เลยเหรอ
นะเอาแบบบ้าๆเลยแบบ
บ้าๆได้เลยฮะ
เพื่อเอามาทำให้แมนยูกลับไปอยู่ในจุดที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำ
ถ้าเอาบ้าๆเนี่ยซึ่งเจ๊ว่าถ้ามายิงอาชิบหายแน่
อ่า
เอริกคันโตนากับรอยคีน
เอางั้นเลยเหรอ
เอาคันโตนาเป็นผู้จัดการเอริกรอยคีนเป็นผู้ช่วยแล้วดึงพวกลูนี่ฟันนิสเตอร์ลอยฟันเพอร์ซี่คาริกพวกนี้มาเป็นสตาฟให้หมด
เฮ้แต่ต้องถามก่อนผมไม่รู้ว่าเขามีประสบการณ์คุมทีมมาก่อนไหมเคยไหมไม่ต้องมีเอาอย่างนั้นเลย
ไม่ต้องมี ออกบ้าๆไปเลย ออกบ้าๆไปเลยเพราะว่า
เอาแบบใครเล่นไม่ดีกูดัก
บ้องหัวกระโดดถีบกับฟูลคิกอะแต่ว่าถ้าเกิดมองในแง่ของความเป็นไปได้จริงแบบ probability จริงเจ๊ว่าก็คงจะเป็นหนึ่งใน อดีตผู้เล่นแมนยูไนเต็ดแหละที่ตอนนี้โลดแล่นในวงการผู้จัดการทีม
ก็อย่างเช่นลูนี่คาลิก
ไมเคิลคาริก ลูนี่อาจจะตอนนี้กับเบอร์มิงแฮมก็นะยังสเปซสปาอยู่แต่คาริกในผลงานชัดเจนหรือว่าอาจจะไปแบบให้เซอร์เล็กไปดึงใครมาไปใช้
อ่าฮะ
connection ที่มีดึงเพื่อนๆ
บารมีมันจะถึงเหรือถ้ามาตอนนี้หมายถึงถ้ามาตอนนี้เลย
ก็
ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านะผมยังรู้สึกว่าเขายังอายุน้อย
ถ้าเราผ่านคือเจ๊มองอย่างนี้ตองถ้าเราผ่านโซชามา ผ่านเทนฮากมา
<laughs> โอเค
บารมีแม่งมันซาแล้วอะคือแต่ถ้าคุณเข้ามาต่อเซอร์เล็กอะหรือมาต่อมูรินโญ่เงี้ย
โอเค อ่าฮะ อ่า
อันนี้บารมีสำคัญแต่ตอนนี้บารมีไม่ต้องละ
ฮะ โอเค โอเค
ขอแบบไปให้ได้กันแล้วกัน
โอเค
ขอไปให้ได้กันซึ่งมันก็ไม่มีข่าวกับใครเลยนะเพราะว่ามันตอนนี้ตลาดกุนซือมันก็มีฮันซี่ฟลิกใช่ไหม
แล้วก็มีคาร์โลอันเชลอตติเหมือนยังไม่ official กับบราซิลนะ
อันเช่ อะไรเงี้ย แล้วก็หนึ่งคนที่คนอยากได้เหลือเกินซีดาน
อ่ะ
ตัดทิ้งซีดานเขาไม่มาหรอกเขาไม่ได้เกี่ยวดองหนองยุ่งด้วย
เออทำไมต้องเออ ผมก็งง ใช่
เพราะนั้นยากเหมือนกันแต่ถ้าเกิดถ้าพี่ตองบอกบ้าๆได้เลยก็นี่แหละคันโตน่ารอยคีน
ผมก็ว่าน่าจะมัน
ก็คือชกกันแน่ในห้องแต่งตัว ชกกันแน่ดูแล้ว
<laughs> ก็คือแบ่ง ฉีกสัญญาฉีกสัญญาฉีกสัญญาฉีก
คือเผลอๆพักครึ่งพอด่าๆกันครึ่งหลังไอ้นั่นลงไม่ได้แล้วเจอต่อยเข้าเบ้าตาอะไรเงี้ย
เออ ข้อที่3นะครับนักเตะแมนยูเนี่ยมันจะมีคนที่เราชอบหรือคนที่เราไม่ชอบที่เราวิจารณ์
จ้ะ จ้ะ
แต่ผมอยากให้เจ๊ดำลองนึกผู้เล่นคนหนึ่งที่แม่งฟอร์มไม่ดีเลยแต่ไม่เคยด่ามาเลยเป็นลูกรัก
อ๋อลูกรักเจใช่ไหม
เออ
ถ้านับตั้งแต่ทำช่องแล้วกันเนาะเพราะก่อนอันนี้ยุคก่อนนะมันยังไม่มีโซเชียลใช่ไหมตั้งแต่ทำช่องมา
อ่าฮะ
4-5 ปีเนี่ยนักเตะที่เป็นลูกรักเลยนะก็จะมีอยู่2คนก็คือควรมาต้ากับดาบิดเดเคอาร์
โคมาตา อ่าฮะเดวิด
สองคนเนี้ยเจ๊มาต้าเนี่ยเจ๊ไม่ด่าสักครั้งไม่เคยเลยต่อให้อืดอาดไม่ได้ลงไปแล้วเสียบอลง่ายเลยก็จะรักเขามาก
อ่า อ่า
ส่วน DKR เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยหนักพอสมควรเพราะว่ามีจังหวะมือรั่วจังหวะซองแตกจังหวะอะไรเงี้ยแต่เราก็ปกป้องเขาในทุกวิถีทางในการทำงานของเราแต่ว่าเราก็วิจารณ์ไปตามเรื่องเห็นว่าเราก็จะไม่สับพยอกเขา
อ่า อ่า ถ้ายังอยู่จะดีกว่านี้ไหมเดีย
เรื่องนี้พูดยากพี่ตองเพราะว่าเถียงกันเป็นดราม่าไปไม่รู้กี่รอบแล้วแต่เจ๊แค่จะพูดแค่ว่าถ้านักฟุตบอลรุ่นเนี้ยผู้รักษาประตูจะต้องเล่นด้วยเท้าได้ดีแต่มึงเล่นด้วยมือไม่ดีอะ
โอ้ อืม อ่าฮะ <laughs> ก็มาทำไมเนี่ย
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วผู้รักษาประตูประโยคนี้จะพูดบ่อยมากเพราะว่า DKR คนเนี่ยบอกวิว่าไม่ได้เตะบอลตกใจตระหนกกดดันไม่ได้
เออ ใช่ ใช่
แต่อย่าลืมนะลูกเซฟลูกมหัศจรรย์
ใช่ ใช่เยอะมาก
หรือลูก basic อ่ะเขาไม่พลาดนะ
เออ ใช่
น้อยมากเพราะนั้นก็วางกันไปแต่ถ้าลูกรักก็มี2คนนี้แหละแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะปลดระวางจากการเป็นลูกรักไปก็คือเจดอนซานโช
เยอะมาก อืม โอเคดอน
เดี๋ยวปรับตัวนี่ชอบมาก
ปรับตัวไปไหนวะ
แต่ว่าสุดท้ายแม่งก็อย่างที่เห็นอย่างที่รู้กัน
ทำไมได้ นักเตะลิเวอร์พูล
จ้ะ
ก่อนยุคเจอร์เกนคล็อปนะย้อนกลับไปย้อนยุคเจอร์เกนคล็อปมีใครไหมที่อยากจะให้มาอยู่แมนยูในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแบบดึงมาเลย
โอ้โห คือนักเตะลิเวอร์พูลตลอดกาลนี้เลยใช่ไหม
แต่ก่อนเจอร์เกนคล็อป
ไม่นับยุคเยนคล็อปนะ
ครับที่แบบเฮ้ยมันไอ้นี่มันต้องมาอยู่แมนยูถึงจะดี
โอ้มัน จริงๆมันก็มีอยู่ไม่กี่ชื่อนะหนึ่งชื่อคือชื่อที่เซอร์เล็กเคยพูด
อ่า อ่าฮะ
สตีเฟนเจอราร์ด
แล้วที่เจ๊พูด
ถ้าเจชอบอีกคนคือเฟร์นันโด ตอเรส
อ๋อ
เพราะตอนที่ก่อนเขาออกจากแอตมาดริดอ่ะมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดนะ
อ่า อ่า เดี๋ยวนี้มีเหตุผลมาก
ด้วยนะแต่ประเด็นคือตอนนั้นมันมีสื่อไปถ่ายปลอกแขนเขาอะแล้วมันมีเขียนว่า
อ่ะ
you will never walk alone อยู่ในปลอกแขนกัปตันทีมเขา
อ่า อ่า
เหมือนแมนยูก็เลยถอยออกมา
เอ๊ะทั้งที่เหมือนแอดมาดริดก็ร้องเพลงนี้เหมือนกันใช่ไหมหรือว่า
เหมือนเขามีความเกี่ยวโยงกันอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งมันก็เลยไป
ใช่ใช่
sync กับลิเวอร์พูลพอดีเออซึ่งถ้าเจ๊เลือกก็คงเลือกเหมือนป๋าคนหนึ่งคือเจอราร์ด
อ๋อ เจอราร์ด
อีกคนที่ชอบส่วนตัวคือตอเรส
ตอเรสแน่นอนจริงเอลนิโย
สองคนนี้สองคนนี้ ใช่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 
เวลาแมนยูเนี่ยเวลาที่เราดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแมนยูเจอทีมอะไรแล้วเรารู้สึกว่าไม่ต้องดูหรอกแม่งชนะตลอดและอีกคำถามหนึ่งในข้อเดียวกันคือแมนยูเจออะไรแล้วแม่งแพ้ตลอดไม่ดูแล้วปิดทีวีแบบ
จ้ะ คำถามแรกทุกวันนี้ไม่มีละทุกวันนี้ไม่มีละ ทุกวันนี้ไม่มีละ
<laughs> โอเค
คำถามที่สองแมนยูเจออะไรแล้วแพ้ตลอดทุกวันนี้คือทุกทีมทุกทีมทุกทีม เจอแพ้ได้ทุกทีม
<laughs> โอ้โหโอ้โหไปทั้งนั้นนะ
แต่ถ้าเป็นยุคก่อนเอาอย่างนี้อ่ะถ้าเป็นอย่างที่พี่ตองว่า bogey team เขาจะมีชื่อเรียก
เออ
bogey team คือทีมที่มันจะผูกปีแพ้ชนะกันอ่ะ
อ่า
ถ้าเป็นฝั่งแพ้เนี่ยยูไนเต็ดจะแพ้ทางเนี่ยนะ
นะฮะ
ก็จะมีพวกแบบบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดประมาณนี้ที่แพ้ทาง
บาเยิร์น แต่บาเยิร์นนี่แม่งของแสลงทุกคนเลยนะที่เราถามมา
ใช่ มันโหดจริง ส่วนถ้าเป็น bogey team ฝั่งที่เราชนะได้ตลอดก็สเปอร์
อ่า
เหมือนที่เซอร์เล็กพูดอ่ะ it's just a Tottenham lad
อ่าฮะ <laughs>
ตามหลัง 0-3
เออ
เซอร์พูดประโยคนี้ปั๊บลงไปยิงชนะ 5-3 อะไรอย่างเงี้ยก็มีสเปอร์
เออ
มีวิลล่า
นาวิลล่า
เอเวอร์ตันเนี่ยสามทีมนี้จะเป็น bogey team ของแมนยูไนเต็ด
ก็คือเจอเมื่อไหร่ก็
เจอเมื่อไหร่ก็ได้
ชิล
นั่นคือแต่ก่อนนะ
แต่ก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้ก็แข็งปักแล้วเอเวอร์ตันเลย
เดี๋ยวนี้เจอเมื่อไหร่ก็หงายท้องเหมือนนั้น เออ
พูดถึงข่าวการซื้อขายกันบ้างข่าวที่มันวนเวียนวกวนเนี่ย
จากพี่ตอง อืม
มันมีคนไหนที่เราแบบได้ยินข่าวแล้วเฮ้ยมันต้องมาว่ะแต่มันไม่มามันแค้นในใจ
คือไอ้มันต้องมาแต่มันไม่มาเนี่ยเยอะ แต่ถ้าถามว่าแค้นไหมไม่แค้น เพราะว่าเจ๊รู้สึกว่ามันก็คงเป็นเหมือนรอยต่อที่มันไม่ลงล็อกกันจิ๊กซอว์ที่มันไม่ตรงชิ้นกันอะไรเงี้ย
เออ ถ้ามาอาจจะดีกว่านี้ขอแบบสักคนหนึ่งที่แบบเอ้ยอยากได้จริง
อะไรอย่างงี้ มีคนเดียวเลยในใจคนเดียว จนถึงวันนี้ก็ยังพร่ำเพ้อถึงเขาอยู่
อ่า
The Hurricane Harry Kane แฮร์รี่เคนก็ทุกวันนี้ก็ยังคงเสียดายทั้งที่แมนยูเต็ดเองก็ไม่ได้มีความสนใจในตัวเคนแบบจริงจังขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแม่งเหมาะกับเรามาก
โอ้ อ่าฮะ ใช่มัน
เหมาะกับเรามาก
ตำแหน่งที่ขาด
ใช่
แล้วมันก็ไม่เอา
ไม่เอาก็เนี่ยเป็นคนเดียวเลยที่ตอนนี้ที่นึกออกแล้วก็ยังคิดถึงมาตลอด
<laughs>
2-3 ปีที่เป็นข่าวกับยูไนเต็ดมาตลอดนะแต่สุดท้ายไปบาเยิร์นเฉยว่ะ
เออ แล้วก็เสือกฟอร์มดีไปแล้วงั้น
ไม่ใช่ฟอร์มดีธรรมดาฟอร์มโคตรดีเลยพี่ตองโคตรดีต้องใช้คำนี้
ผมว่าคิดว่าเศษแมนยูแน่แล้วแมนยูมันจะแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาแมนยูเนี่ยไปเติมเต็มตำแหน่งเบอร์9ได้โดยตลอดไม่ว่าจะเป็นอิบราฮิโมวิชเฮ่นริกลาสันคือ
ใช่ ใช่ ใช อ่ะต่อให้แบบห่วยๆลูกากูหรืออะไรก็ยังยิงอ่ะ
ชื่อมันยังดึงมาได้ นะ ชื่อมันยังดึงมาได้แต่คราวนี้ไม่ได้แฮร์รี่เคน
อืมใช่ ไม่ได้
เป็นผมก็จะเซ็งอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไรผมมีเดอะดาวินอยู่แล้วยิงนกตกปลา
เดอะเฉียบคม
โอ้โหเอามาทำไม
ลูกง่ายๆไม่ลูกยากๆขอให้บอก
โอ้โห
เออ
โอ้เนี่ยอันนี้คือแบบฮะเอากักโปไปยืนเถอะจริงๆ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้
เออโอเค มันเดือปรับตัวเหมือนกันไหมคิดว่ามันจะไปทางนั้น
หายแล้ว หายแล้วหายแล้วก่อนหน้านี้เป็นก็เลยเป็น the โด่ง the เบี้ยวใช่ไหมตอนนี้เป็น the เฉียบขาด the เฉียบคมไปแล้ว
มันจะไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
โอเค ดิวที่คิดว่าดีที่สุดตลอดกาลของแมนยูตั้งแต่เราดูบอลนะคิดว่าแบบ
โอ้
แม่งซื้อมาแล้วแบบพลิกชีวิตอะ
ขอสักสองดีลได้ไหม
ได้พลิกชีวิตเลย
ถ้า2ดีล all time favorite หรือ all time แบบที่แบบเปลี่ยนแปลงยูไนเต็ดโดยสิ้นเชิงดีลแรกคือปีเตอร์ชไมเคิล
อ่า
500,000 ปอนด์จากบรอนบี้
โอ้โห
แล้วก็ดีลที่ 2 คือเอริกคันโตนา 1.2 ล้านปอนด์จากลีดส์ยูไนเต็ด
อ๋อ
แค่ 2 คนนี้ที่เหลือคือประวัติศาสตร์แล้ว
แรงพลิก ชีวิตเลย
The rest is history แล้วแค่นั้นเลย
แล้วก็ยังมันดีที่ยังมีเด็กขึ้นมา support
ใช่ใช่ซึ่งเด็กมันก็เป็น
คือ
academy เนาะพี่ตองมันก็เป็นหยดผลผลิตจากหยดอสุจิของปีศาจ
ใช่ แล้วตอนนี้มีไหม
อ่ะ ตอนนี้มีน้อยมากตอนนี้น้อยมากตอนแต่ก่อนอปิดอปิดตอนนี้เอาฟูเอาฟู
<laughs> เป็นหมัน <laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แมตช์ในความทรงจำที่แบบถ้าให้นั่งกินเหล้าก็จะพูดถึง
อืม
แต่ไม่ใช่นัดชิง199หรือปี2008นะขอแบบสักแมตช์หนึ่งที่แบบเอ้ยรำลึกเลยว่าเนี่ยคือติดตาตรึงใจ
จ้ะ อาจจะลึกไปสักหน่อยนะแต่ว่าเชื่อว่าแฟนแมนยูไนเต็ดในรุ่นราวคราวเดียวกับเจ๊อายุ
เออ
26 เนี่ยน่าจะคุ้นชิน
ได้ 26
ก็คือเกมที่ยูไนเต็ดชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในฤดูกาล 1992-1993 เกมนั้นถ้าชนะจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรก
9293 อ่าฮะ
และเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยแรกในรอบ 26 ปี
อ่าฮะ
แล้วก็เกมนั้นก็ตื้อตื้อตึงตึงแบบสุดท้ายเป็นสตีฟบรูซ
อ้าวติ
มงคนเดียว 2 ลูกก็พายูไนเต็ดชนะเชฟเวนแล้วก็มีภาพคลาสสิกก็คือไบรอันคิดวิ่งเข้าไปในสนามแล้วก็กระโดดคุกเข่าดีใจเซอร์เล็กก็แบบวิ่งลงมาจากม้านั่งสำรองสุดท้ายก็เป็นสตีฟบรูซกับไบรอันร็อบสันชูถ้วยพรีเมียร์ลีกสมัยแรกของสโมสร
อ๋อ เออ เออโอ้โห สมัยนั้นนี่สตีฟวูดเป็นกัปตัน
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ไบรอันร็อบสันเริ่มจะโรยแล้วเริ่มแบบเป็นตัวสำรองแล้วก็นัดนั้นพี่ตอง
นั่นคือแบบในใจเลย
ตลอดฮะแบบคือถ้าตัดนัดพวกนัดชิงออกอ่ะเจ๊จะนึกถึงนัดนี้
เออ
ใช่
ผมว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะที่เราเริ่มนับหนึ่งนะก็คือดีดีมาก
ใช่ใช่ใช่ ถูกถูกถูก ใช่จ้ะใช่จ้ะ
นอกจากเกมที่ลิเวอร์พูลถล่ม7-0ลิเวอร์พูลถล่ม7-0มีเกมไหนไหมที่แบบอย่าพูดถึงเลยพอเหอะเลิกได้แล้ว
คือถ้ากับลิเวอร์พูลเนี่ยเจ๊ว่ามันเป็นอะไรที่แบบยันตายต้องบอกอย่างนี้นะ
เออ
ไอ้50 40 70เนี่ยแต่ว่าส่วนตัวเองเป็นคนแบบไม่ได้รู้สึกก็คิดแค่ว่ามันเป็นนัดหนึ่งที่แพ้แต่ถ้าจะเอานัดที่แบบโหมันไม่ไหวจะเคลียร์แบบ
เออ เออ
นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีก2ฤดูกาล 2009 2011 ที่แพ้บาร์ซ่าอันนั้นเอาคลาสสู้ไม่ได้ขนาดเซอร์เล็กอะยังนั่งกำหมัดหน้าแดงแบบ แล้วเราเป็นแฟนบอลเนาะยุคนั้นบาร์ซ่าของอีเป๊ปมันโหดจริง
เออ โอ้โหดโหดเก่งทุก
โหดจริง แก่งแบบทุกตำแหน่งอะ
ขุมกำลังเออโหดมาก
ก็นั่นแหละจ้ะน่าจะเป็น2เกมนั้นที่รู้สึกว่าพูดเมื่อไหร่ก็รู้สึกแบบอาจึกอาจึกทุกครั้งทุกครั้งใช่ใช่
เออ เออ ข้อสุดท้ายนะครับ moment อะไรที่คิดว่าดีที่สุดเลยจากการได้เข้ามาทำงานตรงนี้ครับได้เข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ว่า moment ที่แบบดีดีแบบเอ้ยกูคิดถูกแล้วเว้ยที่กูมาทางนี้
จ้ะ โอ้ คำถามนี้ดีมากเลย คืออาจจะตอบแบบนางงามนิดนึงพี่ตองนะ
<laughs> ได้
คือเจว่ามันได้หนึ่งมันได้ทำสิ่งที่เรารัก
ใช่
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำอะไรที่คุณรักเป็นงานอ่ะ
นะ
แม่งจะไม่ใช่งานอีกต่อไป
ใช่เหมือนไม่ได้ทำอะไรนี่คติเดียวกับผมเลย
เนี่ยเหมือนพี่ตองอ่ะเพราะนั้นเราจะแบบเราจะซิงกันง่ายมากเพราะเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เรารัก
<laughs> ผมก็แบบชิลมาก ใช่ ใช่
แล้วก็ได้เจอมิตรภาพดีๆเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องดีๆก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีโอกาสที่เราจะได้ใกล้ชิดความฝันในวัยเด็กมากขึ้นยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอย่างประเภทเสื้อบอลที่เราจัดงานเสื้อบอลเนี้ย
คือ อย่างเลย อ่า อ่า
เด็กๆไม่มีปัญญาจะซื้อหรอกพี่ตองตัว 2-3 พันบาทใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ใช่
โตมาพอจะมีสตุ้งสตางค์สักหน่อยที่พอจะเติมฝันได้ก็ค่อยๆเก็บค่อยๆนั่นไป
เอาเพิ่มไหม
พอก่อนพอก่อน แล้วของเราปีลึกทั้งนั้นเลย
<laughs> โอเค
แล้วก็ได้เจอเนี่ยอย่างมากับ AM Legend Thailand เนี่ยได้เจอตำนานนักเตะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้ได้ทำงานได้ไปสัมภาษณ์ตำนานนักเตะหลายต่อหลายคนก็มีความสุขแล้วรู้สึกว่า
มันเหมือนเราใกล้ขึ้นมานะ
มันคือที่เหลือมันคือกำไรชีวิตใช้คำนี้แล้วกันอาจจะฟังดูเว่อร์ๆนะแต่ว่าเจคิดนี้มาตลอดว่า
อ่าถูกถูกถูก ก็จริงก็จริง จริง
วันที่เจทำงานจนถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยรู้สึกว่าเราทำงานเลยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับมัน
น่า ใช่สนุกกับมัน
ทุกช่วงเวลาแล้วหลังจากนี้ก็คือก็คงมีความสุขแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้เลยพี่ตอง
ดี แล้วแถมอีกนิดนึง เจ๊ดำมองตัวเองตอนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนเนี่ยในอีกสัก5 ปีหรือ10 ปีเนี่ยจะคิดว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในด้านใดบ้าง
คือต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นเนาะว่าเราเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นอะไรของใครยังไงแต่ว่าเราแค่ทำทุกอย่างให้มันเป็นตัวของตัวเองที่สุด
อ่าฮะ
สำคัญตรงนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นตัวเองอ่ะคุณไม่ต้องพยายาม
ใช่
คุณไม่ต้องเปลี่ยนคุณไม่ต้องนึกออกใช่ไหมพี่ตองเหมือนที่บอกว่า5ปีนี้กับ5ปีหน้าเจ๊ก็เหมือนเนี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่านึกออก อ่าเหมือนเดิมอ่า
ก็เหมือนเดิมอาจจะอ้วนขึ้น แก่ขึ้น
<laughs>
อะไรซึ่งเป็นเรื่องของ appearance เป็นเรื่องของภายนอกแต่ภายในมันก็ยังเป็นแบบ
อ่า
forever young อ่ะยังเหมือนเดิม
ไม่ได้อยากเป็นนายกสมาคมฟุตบอลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> โอเค
ไม่ ค่ะ ก็ยังคงเป็นดีเจดำที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายๆแบบนี้เหมือนเดิมพี่ตองแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมแต่ก็อาจจะด้วยวุฒิภาวะเนาะอีก 5ปีข้างหน้าจากปีนี้เจ26อีก5ปีข้างหน้าก็จะ26เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะนั้น
เออ ครับ ครับ เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ก็เชื่อว่าคงเอางี้บอกแบบนี้แล้วกันถ้าใครที่ดูอยู่อะไรที่มันดี
อ่า
ยินดีเลยเอาไปทำตามหรือเอาไปเป็นแรงบันดาลใจได้
อ่า นะฮะ
อะไรที่คิดว่าไม่ดีอย่าไปทำตามละมันทิ้งไปซะเพราะทุกคนน่ะมันมีทั้งดีและไม่ดีอย่าไปคาดหวัง
ถูก ถูก ใช่เรา จะทำให้ทุกคนชอบหมดก็ไม่ได้อ่า
ไม่มีทางไม่มีทางพี่ตองเพราะนั้นก็เอาส่วนดีๆไปซึ่งหวังว่ามันยังพอจะมีอยู่บ้างยังพอจะมีอยู่บ้างแล้วก็ฝากติดตามด้วยนี่แหละก็เจอกันเนี่ยแหละกับพี่ตองแล้วก็กับเจ๊ดำได้เรื่อย
ก็ <laughs> มี เนี่ย ได้ ได้ครับก็ เจ๊ดำฝากทุกช่องทางให้
ๆได้เลยจ้ะก็ฝากแฟนๆ I Am Legend Thailand ด้วยเจ๊ดำทุกแพลตฟอร์มชื่อเดียวกันหมดเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษเจอได้หมดภาษาไทยก็เจ๊ดำตรงตัวภาษาอังกฤษก็เจ๊ดำ Official นะจ๊ะฝากด้วยจ้ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ๊ดำมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุย
ยินดีมากๆพี่ตอง
กับ I Am Legend Thailand นะครับขอบคุณนะครับทุกคนบ๊ายบาย
พระเจ้าอวยพรจ้ะไปเว้ยไปเว้ย
<laughs>